ทีนี้เราได้มาทั้งหมดกี่หนอ สาม แต่มันหักอ่ะลัก อ่า
ได้บาดแผลที่
วันนี้ได้ของแถมมาด้วยก็คือบาดแผล
หากินยาก
น้ำ
โอ้โห
อ้าวล่างออกดีๆลูกบอกดีๆนี่ที่หน้าสองแปดได้นี่
สองแปด
ยายมันฟงเลยที่เรา
คู่นี้มันอยู่ตรงนี้ผมเลย
นี่ ล่างออกดีๆ
นอยยุงยิงมัน
ลุงอิงนอนทับโอ้นอนใหญ่เลยเอาต้องตามล่างออกดีๆ นอมะฮือมาเลยนะครับเนี่ย หน่อสวรรค์ครับหากินยากครับหายากด้วยนะ ถ้า ป่าไม่อุดมสมบูรณ์นี่ไม่มีนะครับ อ่า เอาทำอะไรบ้างเตี้ยม นี่
กินกับแจ่วครับกับเอาไปต้มไก่ครับ
เอาไปต้มไก่เออคู่ใดต้มไก่เลยเอาไปใส่ต้มไก่วะ
แม่นผู้
นี่นอมันเอาใส่ต้มไก่ครับ
อันนี้มันตะแสบ
มันอ่อนครับใส่ต้มไก่แซ่บป่ะ
แสบกู
เดี๋ยวคู่เสียวไปลองเบิ่ง นี่นอใหญ่
เตน้อยใหญ่สุด
นี่
นี่น้อย
โอ้ยถ้าไม่หักนี่ งามเลยนะ นี่
นี่
หน่อสวรรค์ เอาพอๆกันสำเร็จครับพี่น้องครับ